สวัสดีค่ะส้มโอเพชรยนต์นะคะอยู่กับส้มโอกันอีกแล้วนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะตัวรถมือ2ทุกรุ่นเลยนะคะสามารถติดต่อส้มโอค่ะเบอร์ 080-374-2261 นะคะเบอร์จะอยู่ในคลิปนี้ด้านล่างเลยสามารถแอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะหรือว่าลูกค้าอยากลองเข้ามาดูตัวรถจริงค่ะอาณาจักรขายรถมือ2ที่ใหญ่ที่สุดนะคะย่านมีนบุรีค่ะเพชรยนต์เราจะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะมาไม่ถูกยังไงสามารถติดต่อส้มโอได้เลยสำหรับวันนี้นะคะส้มโอจะพามาดูในส่วนของตัวกระบะนะคะทำมาหากินอีกหนึ่งรุ่นนะคะเป็นตัวกระบะยอดนิยมนะคะตอนนี้มีสต็อกเข้ามาเยอะมากเลยนะคะเป็นตัวแบรนด์ Isuzu นั่นเองลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาจะเป็นตัวแคปหรือว่าจะเป็น4ประตูสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ส้มโอจะพามาดูนะคะในส่วนของตัว Isuzu นะคะตัว Stealth นั่นเองนะคะเอกลักษณ์ของเขานะคะตัว Stealth นี่ก็คือจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะเท่ๆแบบนี้เลยนะคะเป็นดำเงามาพร้อมกับคันสีขาวนะคะขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็คันนี้นะคะเป็นตัวรถนะคะปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะคะลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่สามารถติดต่อส้มโอเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัวโฉมหน้าใหม่นะคะจะเป็นตัว Isuzu D-Max นะคะ 1.9 Stealth ตัว Z นั่นเองนะคะคันนี้ปี 2019 เลยเป็นรถปีใหม่นะคะแล้วก็ราคาตั้งขายแค่ 679,000 บาทเท่านั้นนะคะไมล์ 39,000 นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่สามารถติดต่อส้มโอได้เลยสำหรับนะคะตัวกรอบไฟนะคะในชุดโคมไฟเขาก็จะเป็นสีดำนะคะตัดกับตัวกระจังหน้านะคะแล้วก็ตัวรถได้เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์คู่กับไฟ daylight นะคะเอกลักษณ์ตัว Stealth เลยนะคะตัวตา Isuzu ด้านหน้าจะเป็นแบบสีแดงนะคะแล้วก็คันนี้ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวสเกิร์ตนะคะกันชนด้านหน้าเรียบร้อยนะคะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกเท่ๆแบบนี้คันนี้นะคะลูกค้าก็จะได้เป็นตัวล้อแม็กด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะค่อนข้างสวยเลยนะคะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นตัว Max Two Tone Isuzu นะคะมาพร้อมกับในส่วนของตัวยางนะคะปี 2019 เป็นยางเดิมกับตัวรถนะคะคันนี้ ได้เป็นตัวแม็กขอบ 18 เลยนั่นเองนะคะเป็นตัว Highlander ยกสูงด้วยคันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คันนี้นะคะก็จะได้เป็นตัวที่รองมือจับติดคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะคะคันนี้ ค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ในส่วนของตัวนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นตัวภายในนะคะใหม่ๆเลยคันนี้นะคะลูกค้าจะได้เป็นตัวเกียร์นะคะหัวเกียร์อันนี้เป็นตัวหัวเกียร์แต่งนะคะแล้วก็ตัวเบาะแต่งนั่นเองนะคะเป็นตัวเบาะหนังแม็กไลเนอร์ไม่มีร่องรอยนะคะ สำหรับนะคะคันนี้ก็จะแต่งซิ่งนะคะพอสมควรเลยนะคะภายในนะคะก็จะมีในส่วนของตัวคานนะคะด้านในแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะก็จะมีส่วนท่อนะคะไทเทเนียมนะคะติดมาให้ดูเท่ๆนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังเดิมโรงงานนะคะแล้วก็จะมีตาโลโก้ไม่มีหลุดหายนะคะคันนี้เครื่องดีเซลลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหาเป็นตัวรถกระบะนะคะไว้ใช้งานนะคะคันนี้แต่ง ค่อนข้างดีมาให้เลยนะคะ ลูกค้าที่เป็นสายซิ่งนะคะห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะสนใจในการจัดไฟแนนซ์นะคะคันนี้ยอดจัดได้เต็มนะคะ ลูกค้าเครดิตดีออกรถ0 บาทได้เลยนะคะฟรีดาวน์แล้วก็คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ 10,000นะคะกับอีก 3,000 บาทเท่านั้นนะคะถึง 14,000 บาท ลูกค้ารายได้ 28,000 ซื้อคนเดียวจบค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้า แล้วก็ถ้าลูกค้านะคะอยากลองเข้ามาดูตัวรถจริงก่อนก็สามารถติดต่อส้มโอเข้ามาได้เลยนะคะ มาดูรถที่เพชรยนต์ได้นั่นเองสำหรับคันนี้ลูกค้าต้องการดูในส่วนของตัวรายละเอียดภายใน หรือว่าตัวรายละเอียดข้อมูลรถเพิ่มเติมยังไงนะคะ สามารถติดต่อส้มโอเข้ามาได้เลย เดี๋ยวส้มโอจะส่งไปในส่วนของตัวข้อมูลแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมให้สนใจการจัดไฟแนนซ์ซื้อสดนะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนะคะ ลูกค้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดนะคะ หรือว่าไม่พลาดในส่วนของตัวคลิปอัปเดตของส้มโอกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ